แปมิหานภาวนาเมตตาใหญ่เอวมีสุตังเอกังสมยังพระควาสวัตถิยาวิหารติเชตวานอนาคปิญจิกัสสะอารามิตตรโคพระควาภิกขุอามันเตสีภิกขะวติพะทันเตติเตภิกขุพระควาโตปัจัดโซสุงพระควาเอตตาทวโจร เมตตายาปิกเวเจโตุอิมติยาเสวิตาญาภวิตายาภูริกตายาญานิกตายาวัคคุกตายาอนุติตายาปริจิตตาญาสุสัมราตถายาเอกาทัสสานิสังสารติกัางคาคาเมเอกาทัสสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุชตินะปะปะกังสุปินังปัสสติมนุสานัง ยโยติอมนุสนังปโยติเทวตารคันตินาสาอาคีวาวิสังวาสทังวาการมติตุวะตังจิตตังสมาทิยติมุขาวันโนเวปสิทติอาสัมมุลโหกาลังคารโติอุตาริงปัปปติวิชันโตพัมหามารุปะโคโหติเมตายาภิคเวเจโตยมุติยาเสวิตายาภาวิตายาภังุริกตายา ज्ञानी कथाए वधु कथा अनुथिताय परिचिताय सुसमताये इमे एकादश कंका हथि अनुठि शो भरना मेता चेतोय तोय मुति हथि सौ चेतोय मे ते तोय मुति चेतोय सौ भरना मेहता चये तोय मुति चेतोय अनुठि शो भरना मे ते तोय मुति कथिहायि मुति ปัญจหกเรหิทีสาภรณนามัยตเจโตวิมุตติปัญจหกเรยโนทิโสภรณนามัยตเจโตยมุตติสัตตหกเรหิโอทิโสภรณนามัยตเจโตยมุตติทสัพหกเรหิทีสาภรณนามัยตเจโตยมุตติกะทาเมหิปัญจหกเรยโนทิโสภรณนามัยตเจโตวิมุตติ สเพสัตาเวลาพยาบัชานิคาสุขีอตานังปริหารันตุ สัพเพปานาเวราพยาปัชานิขาสุขีอัตานังปัิหารันโตสัพเพปูตาเวราพยาปัชานิฆาสุขีอัตานังปัิหารันโตสัพเพปุคลาเวราพยาปัชานิขาสุขีอัตานังปัิหารันโตสัพเพอัตตาภาวะปริยาปันนาเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตานังปัิหารันโตต ही में पंचाकनो सो फल ने ता चे तोयमुते तेहि शे हि ओसो फल न मेहता चेत मुते सफेलाभया पक्षा निखा सुखी अम पो สัพเพปุริสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพอรลิยาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพนริยาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพเทวาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพมโนสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันโต सफे विनिपालिका वैरा अभयाचा सुखी तेमे सतहायि ओ रिशना चय तोय मोर्ती कथा में करे ईसना चय तोय मोर्ते सफे पुरातिमा वेला अभयापचा निखा सुखी परिहारं पिहारनो สเพปัชิมายาธิสายาสัตตาเวลาภยาปชาเนคขาสุขียาตานังปนิหารันโตสเพอุตรายาธิซายาสัตตาเวลาภยาปชาเนคัาสุขียาตานังปนิหารังโต สเพทะกินายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัญชานียคาสุขีอัตานังปนิหารังโตสเปเพบุรติมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัญชานียคาสุขีอัตานังปนิหารังโตสเปัะปชิมายานุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัญชานียคาสุขีอัตานังปนิหารังโตสเปเพอุตรายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัญชานียคาสุขีอัตานังปนิหารังโต สเพธกีนายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชานนค้าสุขีอัตานังปนิหารันโตสเพเหธิมายาทิสายาสัทธาเวลาพยาปชานนค้าสุขีอัตานังปนิหารันโตสเพอุปาณิมายาทิสายาสัตธาเวลาพยาปัชานนค้าสุขีอัตานังปนิหารันโตสเพบุรติมายาทิสายาปนาเวลาพยาปัชานนค้าสุขีอัตานังปนิหารันโต สเพปะชมายาทิสายาปานาเวลาภะยาปัชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสภพอุตตรายาทิซายาปานาเวลาภยาปะชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสภพทักินายาทิซายาปานาเวลาภยาปจชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันตุ सफे पुराय अनुरी सान वैरा अभया पक्षाने खा सुखी अन परहन तो। सफे पश्चिम अनुरी साय पान वैरा अभया पक्षाने का खा सुखी अन परन सफे उतारा अनुरी साक्षा नि खा सुखी अन्न पर तो। सफे थकीनाय अन्ना वैरा अभया पक्षाने का खा सुखी अन्न परिहरन สัพเพหิติมายาติสายาปานาเวลาอภาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารัมโตสัพเพอุปาณิมายาติสายาปานาเวลาอภาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารัมโตสัพเพบรติมายาติสายาภูตาเวลาอภิญญาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารัมโต สัพเพปัจิมายาติสายาภูตาเวลาพยาปชานิขาสุขีอัตานังปริหารั่ตุสัพเพอุตตรายาติสายาภูตาเวลาพยาปชานิขาสุขีอัตานังปริหารั่ตุสัพเพทขีนายาติสายาภูตาเวลาพยาปชานิขาสุขีอัตานังปริหารั่ตุสัพเพบรติมาญานุทิสายาภูตาเวลาพยาปชานิขาสุขีอัตานังปริหารั่ตุ สัพเพเภปจิมายะอนุทิสสยภูตาเวลาภยปัจฉานิคาสุขีอัตตานํปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสสยภูตาเวลาอภยปัจฉานิคาสุขีอัตตานํปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสสยภูตาเวลาอภยปัจฉานิคาสุขีอัตตานํปริหารันตุ สัพเพหติมายติสายาปูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปัญหารันตุสัพเพโอปาลิมายติสายาปูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปัญหารันตุสัพเพบรติมายติสายาปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสัพเพปชิมาญติสายาปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปัิหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาบุคคลาเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันตสัพเพทากินายาทิสายาบุคคลาเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันตสัพเพบรติมายาอนุทิสายาบุคคลาเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันตสัพเพปฏิมายาอนุทิสายาบุคคลาเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปัิหารันตุ สัพเพสัพเพตารายาอนุทิสัยาปุคลาเวลาอภิาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปัิหารันตุสัพเพทักขีนายาอนุทิสัยาปุคลาเวลาอภิาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปัิหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสซายาปุคลาเวลาอภิยาปชานิฆาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพอปาริมายาทิสซายาปุคลาเวลาอภิยาปชานิฆาสุขีอัตานังปนิหารันโต สัพเพบรัฏิมายาทิสัยาตตาภาวาปริยาปันนาเวลาภยาปัชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายาทิสัยาตตาภาวาปริยาปันนาเวลาภยยปชานิคาสุขีอัตตานัปริหารันตุสัพเพอุตตรายญาทิสายาตตาภาวาปริยาปันนาเวลาภยยปัชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทกีนายทิสายาตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาเนคาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพบรติมายาอนุทิสายาตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาเนคาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพปชิมายาอนุทิสายาตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาเนคาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพอุตารายาอนุทิสายา อัตตภาวะปณิยาปันาเวลาอพยยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตสัพเพทขีนายานุริสายาอัตตาภาวะปณิยาปนาเวลาอพยยปัจจานิคาสุขิอัตตานังปณิหารันตุสัพเพเหถีมายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพโอปานิมายาทิสัยาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารังโตสัพพาปุรติมาญตทิสัยาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิขาสุขีอัตานังปริหารังโตสัพพาปจิมายตทิสัยาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิขาสุขีอัตานังปริหารันโต สัพพาอุตตรายาติสายาอิทิโยเวลาอภยาปิชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาทากินายาติสายาอิทิโยเวลาอภยญญาปิชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ พาปราติมายาอนุริสายาอิทิโยเวลาอภยญญาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารังโตสภาปจิมายาอนุริสายาอิทิโยเวลาอภยญญาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารังโต สัพพาอุตตรายาอนุทิสซายาอิทิโยเวลาอภิญาปัจจานีคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพพาทักินายาอนุทิสซายาอิทิโยเวลาอภิญาปัจจานีคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภิญาปัจจานีคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพพาอุปปริมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภิญาปัจจานีคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพหุรติมายาทิสายาปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพปชิมายาทิสายาปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพอุตารายาทิสายาปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพทักีนายาติสายาปุริส่าเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันโต สัพเพหบุติมายาอนุริสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิขาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพปัุิมายาอนุริสายาปุริสาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพอุตรายาอนุริสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิขาสุขีอัตานังปนิหารันโต

สัพเพโวปริมายะอิสายาปุริสาเวราอภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพโวรติมายะทิสายาอริยาเวราอภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปะทิมายะทิสายาอริยาเวราอภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารายาทิสายาอริยาเวลาพยญญาปจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทกินายาทิสายาอริยาเวลาพยญญาปจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพวุรติมายาอนุริสายาอริยาเวลาพยญญาปจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปชิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยญญาปจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัเพอตตาลายาอนุทิสซายาอริยาเวลาอภพยาปัชานิคัสุขีอัตานังปนิหารันตุสัพเพทาคินายาอนุทิสซายาอริยาเวลาอัพยาปัชานิคัสุขีอัตานังปนิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสซายาอริยาเวลาอัพยาปัชานิคัสุขีอัตานังปนิหารันตุ สัพเพเหวปาริมาญาทิสัยอริยาเวลาภิญาปัจชานิฆาสุขีอัตานังปนิหารันตโตสัพเพวราติมาญาทิสัยอาณริยาเวลาภิญาปัญชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตโตสัพเพปัชิมาญาทิสัยญาณริยาเวลาภิญาปัญชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตโต สัพเพอุตตรายะติสายานนิยาเวลาภยาปัจฉานิคะสุขิอัตตานังปะนิหะรันตุสัพเพทักขิณายะติสายานนิยาเวลาภยาปัจฉานิคะสุขิอัตตานังปะนิหะรันตุสัพเพโพธิติมายะอนุติสายานนิยาเวลาภยาปัจฉานิคะสุขิอัตตานังปะนิหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุติสายานนิยาเวลาภยาปัจฉานิคะสุขิอัตตานังปะนิหะรันตุ สัพเพิวตารายาอนุทิสายญาณริยาเวลาอภิาปัจฌานิคาสุขีัตานังปัิหารันตุสัพเพทธกินายาอนุทิสายญาณริยาเวลาอภิญญาปัชฌานิฆาสุขีัตานังปัิหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายญาณริยาเวลาอภิาปัจฌานิคาสุขีัตานังปัิหารันตุสัพเพปาริมายาทิสายญาณริยาเวลาอภิาปัจฌานิคาสุขีัตานังปัิหารันตุ สัพเพโราติมายติซายาเทวาเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันตูสัพเพปชีมายติซายาเทวาเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันตูสัพเพอุตตรายาทิซายาเทวาเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันตูสัพเพทากีนายาทิซายาเทวาเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตานังปนิหารันตู สัพเพวบติมายาอนุทิสัยยาเทวาเวลาพยาปชานีคาสุขีอตานังปนิหารันตุสัพเพปชิมายาอนุทิสัยยาเทวาเวลาพยาปชานีคาสุขีอตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตรรายาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพิหะขนายาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพหิมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพิวปณิมายาทิสซายาเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมาญติซายามโนซาเวลาพยาปัชาเนคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสัพเพปัชิมาญติซายามโนซาเวลาพยาปัชาเนคาสุขีอัตานังปนิหารันตุ สเพอุตารายาทิซายามโนสาเวลาพยาปจจานคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสเพเพตกินายาทิซายามโนสาเวลาพยาปชะานคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสเพวุวราติมายาอนุทิซายามโนซาเวลาอพยาปชะานคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสเปั์ปชิมายาอนุทิซายามโนสาเวลาพยาปชะานคาสุขีอัตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนนทิซายามโนซาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสัพเพทกินายาอนุทิซายามโนสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสัพเพเหติมายาติซายามโนซาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสัพเพอุปาณิมายาติซายามโนสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุ สัพเพปุราติมายทิสายาวินิปาริกาเวลาอภยญาปชาเนคาสุขียัตานังปนิหารันตุสัพเพปชีมายทิสายาวินิปปิกาเวลาอภยญาปชาเนคาสุขียัตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตารายาทิสายวินิปฏิกาเวลาพยาปัชาณีฆาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพทักขีนายาทิสายวินิปัิกาเวลาพยาปชาณีฆาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพบุรติมายาอนุริสายวินิปฏิกาเวลาพยาปัชาณีฆาสุขีอัตานังปนิหารันโตสัพเพบชิมายาอนุริสายวินิปฏิกาเวลาพยาปัชาณีฆาสุขีอัตานังปนิหารันโต สอุตารายอนุริสายวินิปาปิกาเวลาพระยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สเพทักขนายาอนุริษายวินิปาฏิกาเวลาอภิาปชานิคัสุขีอัตานังปนิหารันตตสเพสัพเหติมายาติสายวินิปาริกาเวลาอภยาปชานิคะสุขีอัตานังปนิหารันตุสภพอุปาริมายาติสายวินิปาทิกาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตตเต อิเมหิทัสสะหะกะเรหิทิสาภะระณะเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตานังเตนะนามะเจตวาอภิรณาญาอุปัคขาตังวะเจตวาอนุปัขาเตนะสันทาปังวะเจตวาอสันทาเปนะปะริยาธานังวะเจตวาอปะริยาธาเนนะวิเฮหังวะเจตวาอวิเฮสายะสัพเพสัตตา ကာဝေရီနောဟောတုမာဝေရီနော ਸੁ 피နောဟောတုမာသူခီနော සු ခ ిత တ္ తా ဟော न्तु မာသူခေတ္တတ္ తా တိဣ మేహి အတ္တဟကာရေ హి သัพเพသတ္တမေတ္တယာတိမေတ္တာတံဓမ္မံเจတယာတိတိเจတောဆัพပယပ္ပာ vartheta ပရိယုသနေ హి ము ทธิတိတိဝိမု ക്തി မေတ္တာဇတေတောယေ ము တိဇာတိမေတ္တာเจတောယေမုတိမေတ္တာဘမ္မဝိဟာရภาဝနာနိတိတာ